ຈະຂໍຕອບບາງຄອມເມັນສຳລັບພີ່ນ້ອງລາວທີ່ຢູ່ຕ່າງແດນ. ເວົ້າສະເພາະຜູ້ທີ່ອາໄສຢູ່ປະເທດທີ່ເຂົາເສລີ. ເພິ່ນຖາມວ່າ ສິນຄ້າລາວເຮົາມີຫຍັງແດ່? ຕັ້ງແຕ່ຄາວຂ້ອຍເມືອຢາມບ້ານຢູ່ລາວ ເຫັນຕັ້ງແຕ່ສິນຄ້າໄທ, ສິນຄ້າຫວຽດ, ສິນຄ້າຈີນ ເພິ່ນວ່າ. ແມ່ນ ເຈົ້າເວົ້າຖືກ, ຢູ່ບ້ານເຈົ້າກໍມີຄືກັນ. ມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ສິນຄ້າທີ່ຜະລິດໃນບ້ານເຈົ້າດອກ. ທຸກປະເທດຄືກັນເບິດ, ເພາະມັນເກີດຈາກການພັດທະນາໃນປະເທດນັ້ນໆ ເພື່ອໃຫ້ປະຊາຊົນຜູ້ມີອັນຈະກິນໄດ້ເລືອກຊື້ເລືອກໃຊ້ຕາມໃຈຕາມຖານະ. ພັກລັດເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ບັງຄັບ, ແຕ່ມັນຂຶ້ນກັບຈິດໃຕ້ສຳນຶກຂອງຄົນພາຍໃນຊາດຕ່າງຫາກ ວ່າເຮົາຈະຊື້ເອົາສັກສີ ຫຼືຈະຊື້ເພື່ອຊຸກຍູ້ໃຫ້ປະເທດອື່ນເຂົາຮັ່ງມີຕື່ມ. ສຳລັບຂ້ອຍແລ້ວ ຊິຈ່າຍເງິນອອກທັງເທື່ອ ຕ້ອງເພື່ອຊາດ ເພື່ອປະຊາຊົນ, ເພື່ອໃຫ້ທຸກຄົນທີ່ເຂົາມີຄວາມຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈ ມຸ່ງໝັ້ນປະດິດຄິດຄົ້ນສ້າງຜະລິດຕະພັນລາວເພື່ອຮັບໃຊ້ສັງຄົມລາວພາຍໃນ
ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาตี 1 ครับ ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าสิเป็นทางยุโรป และก็ทางอเมริกานะครับ พี่น้องครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ต้นคลิปที่ผมเปิดไปนะครับ อันนี้คือตัวตึงใน สปป. ลาวนะครับ อวยรัฐบาลลาวตั้งแต่เจอคลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันนะครับ ประเด็นวันนี้ก็คือเขาบอกว่าถ้าลาวเจริญ อย่าอิจฉาประเทศลาวนะ เขาบอกนะฮะ เพราะว่าประเด็นมันก็คือว่ามีพี่น้องนะครับ ลาวนอกประเทศ หมายถึงลาวอยู่ในประเทศเสรีนะครับ ที่อพยพหนีระบอบคอมมิวนิสต์ในอดีตนะครับ เขาถามว่าสินค้าลาวในประเทศลาวนี่มีอะไรบ้างนะครับ คนนี้เขาก็ออกมาตอบคอมเมนต์นะครับ บอกว่าสินค้าลาวหลักๆ ก็คือเบียร์ลาวนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกครับ ในภาษาลาวเขาเรียกว่าน้ำหวานนะครับ น้ำหวาน ถ้าภาษาไทยก็คือพวกสไปรท์อะไรพวกนี้นะครับ พวกสไปรท์ พวกเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็มาตอบคอมเมนต์ เขาบอกว่าประเทศลาวเนี่ยสามารถผลิตสินค้าได้ทุกอย่างนะครับ มันเสียอย่างเดียวคือคนใน สปป. ลาวเนี่ยไม่นิยมใช้สินค้าตัวเองนะครับ แล้วเขาก็ยังบอกว่า เขาเนี่ยเป็นคนที่รักชาติมากๆ เวลาเขาจะใช้เงินแต่ละทีเนี่ย เขาต้องคิด คิดให้ดี คิดเพื่อชาติ เขาจะต้องซื้อสินค้าลาวอย่างเดียวนะครับ ผมไม่เชื่อนะครับ ผมไม่เชื่อนะครับว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เขาจะใช้สินค้าลาวอย่างเดียวนะครับ ถ้าพูดถึงตั้งแต่ที่ผมเกิดมานะ 40 ปีเนี่ย ผมอยู่ในประเทศลาวมา 20 ปีอย่างต่ำนะ ผมนับสินค้าลาวได้เลยว่าสินค้าที่ผลิตโดยฝีมือคนลาวจริงๆ ในประเทศลาวนะ มันมีไม่กี่ชิ้นนะครับ หลักๆ ก็คือเบียร์ลาว ถามว่าเราจะกินเบียร์แทนข้าวได้เหรอ กินเบียร์แทนข้าวได้เหรอครับ มันก็ไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ เอาไล่ไปเลยครับ ตั้งแต่มาม่า ปลากระป๋อง ก็สินค้าไทย นำเข้าจากประเทศไทย ไอ้นี้มันยังไม่ยอมรับว่าสินค้าที่อยู่ใน สปป. ลาวเนี่ย สินค้าลาวมีน้อยกว่าสินค้าที่นำเข้านะครับ สังเกตนะครับ ต่อให้พี่น้องคนไทยเนี่ยไปเที่ยวใน สปป. ลาวนะครับ แม้กระทั่งคนลาวเองก็แล้วแต่นะครับ ลองเดินไปทุกร้านนะครับ ร้านค้าหรือว่าโกรเซอรี่นะครับ ร้านของชำเนี่ยนะครับ ของชำเนี่ย เดินไปเลย 80% สินค้าไทยครับ นะฮะ บอกว่าจะต่อลักษณะเหมือนกับต่อต้านสินค้าไทย แล้วก็มาโจมตีคนลาวที่นิยมใช้สินค้านำเข้านะครับ ประเทศมันไม่พัฒนา ประเทศมันไม่เจริญ เงินเฟ้อ ก็เพราะคนในชาตินี่แหละ นิยมใช้แต่ของนอกนะครับ ให้ดูเขาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ผมเกิดมาผมนับสินค้าลาวยังไม่เห็นอะไรที่มันสามารถกินแทนข้าวได้เลย นอกจากปลูกข้าวทำนากินเองนะครับ บักพริกเฮาก็ยังนำเข้า ทั้งๆ ที่ประเทศตัวเองปกครองแผ่นดินประเทศตัวเองก็กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ อุดมสมบูรณ์ ก็ยังมีนำเข้าจากเวียดนาม เห็นไหมครับ ที่เจ้าหน้าที่รัฐใน สปป. ลาวยึดพริกสดที่นำเข้าจากเวียดนามนะครับ จำนวนมหาศาล เป็นรถ 10 ล้อนู่นนะครับ แล้วก็ถ้าจะเป็นข้าวนะครับ ข้าวสวยเนี่ยก็นำเข้าจากประเทศไทยแล้วก็เวียดนามหลักๆ นะ เพราะเวียดนามเขากินข้าวเหนียว ลาวปลูกข้าวเหนียวกินเอง ก็แค่พอกินนะครับ เพราะว่าเรื่องประกันนะครับ ประกันราคาข้าว รายได้ของข้าวเหนียวนะครับ ใน สปป. ลาวมันถูก เพราะว่ารัฐบาลเขาไม่ประกันรายได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ปลูกขาย ส่วนมากเขาก็ทำแค่พอกิน เขาไม่ต้องซื้อไงนะครับ อันนี้นี่คือใน สปป. ลาวนะครับ คิดจะช่วยชาตินะครับ เหมือนกับเป็นการที่ คือเหมือนไปโทษคนลาวอยู่นอกประเทศอะ นึกออกไหม ไปโทษคนลาวอยู่นอกประเทศ ฝ่ายเสรีอะ ฝ่ายลาวเสรีไปโทษเขาว่าเขาจมปลักกับแต่เรื่องในอดีต เขาไม่ยอมหยุดที่จะจองล้างจองผลาญรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ อยากให้คนลาวในนอกประเทศเนี่ยลืมความหลังในอดีต สิ่งที่พวกคอมมิวนิสต์ทำร้ายคนลาวฝ่ายเสรีในอดีตนะครับ มันลืมไม่ได้นะครับ เขาหลับตาไปเนี่ย เขาจะมองเห็นแต่ญาติพี่น้องเขาสมัยที่เปลี่ยนแปลงการปกครอง สมัยปฏิวัติยึดอำนาจนะครับ ญาติพี่น้องเขาถูกฆ่าตาย ถูกทรมานจากพวกคอมมิวนิสต์ ที่เขาหลุดรอดออกมาได้จาก สปป. ลาว แล้วไปอยู่ในอเมริกา ฝรั่ง เยอรมัน ออสเตรเลีย แคนาดา ก็แล้วแต่ หรือแม้แต่กระทั่งประเทศไทย ถือว่าชีวิตเขาเจริญก้าวหน้า แล้วมีเรื่องอะไรเขาจะต้องกลับไปอิจฉาว่าลาวจะเจริญ ลาวจะพัฒนากว่านะครับ สิ่งที่เขาออกมาพูดหรือมาคอมเมนต์ในแต่ละครั้ง เขาไม่ได้อิจฉาว่ากลัวลาวเจริญนะ อันนี้นี่คนที่เขาบอกว่าอย่ามาอิจฉาประเทศลาวนะ ลาวจะเจริญนะฮะ เขาไม่ได้อิจฉานะครับ เขาแค่สงสารประชาชนคนที่ไม่รู้เรื่อง ขี่ม้าตาปลาแดกอย่างใน สปป. ลาว นี่คือเขาสงสารคนลาวมากกว่า เขาไม่ได้สงสารผู้นำ เขาไม่ได้สงสารเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ พวกนี้คือตายวันละสามรอบก็ไม่เป็นไรนะฮะ หรือผู้นำจะไปผูกคอตายวันละ 10 รอบ ก็สุดแล้วแต่ผู้นำ เขาสงสารคนที่หาเช้ากินค่ำ ที่ไม่มีความรู้ ที่ไม่มีการศึกษา ที่ไม่มีปากไม่มีเสียง ไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้นะครับ เขาสงสารคนกลุ่มนี้มากกว่านะครับ เขาไม่ได้สงสารรัฐนะครับ ผมเนี่ยยิ่งเกลียดมากเลย เกลียดพวกรัฐคอมมิวนิสต์ลาว เกลียดพวกผู้นำนะครับ ถ้าผมมีรีโมทเนี่ย ผมก็หลับตาแล้วกดตุ้มทีเดียวเลยจบเลยนะครับ ผมไม่จำเป็นจะต้องมานั่งพูดทุกวันทุกวัน มันเสียเวลาผมนะฮะ ผมไม่ได้อยากพูดทุกวันนะทุกคน นี่ผมแจ้ง FC เลยนะครับ ว่าไม่ได้อยากพูดทุกวันเลยครับ เอาชีวิตผมเนี่ยไปทำงาน มีสติกับการเรียนการงาน ผมได้เงินเยอะกว่านะครับ มีความสุขกว่านะครับ แต่เวลาผมเปิด Facebook มานะครับ เจอเกี่ยวกับข่าวใน สปป. ลาว เจอหน้าผู้นำ เจอบักสอนไซ สีพันดอน เจอไอ้ทองลุน สีสุลิด จังซี้นะครับ มันขีนหูขีนตานะ นึกออกบ่นะครับ มันปัญญาอ่อน ทำอะไรมันมั่นใจตัวเอง มันนึกว่าตัวเองนี่ โอ้โห เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีอำนาจคุมทั้งหมดใน สปป. ลาวนะครับ คิดว่าคน 7 ล้านคนนี่จะต้องเชื่อรัฐบาลหมดทุกคนใน สปป. ลาวนะครับ คิดผิดแล้วนะครับ คนรุ่นใหม่ตาสว่างกันหมดแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนะ เรื่องสิทธิเสรีภาพใน สปป.ลาวเนี่ย ไม่มีทางนะครับ ล่าสุดนี่มีข่าวเห็นไหมครับ มันมีเฟซหนึ่งที่ไม่เคยเปิดหน้า ไม่เคยเปิดตาเลยนะครับ ตั้งเฟซบุ๊กขึ้นมาแต่ไม่เคยขึ้นรูปตัวเอง แต่ในเฟซนั้นน่ะนะครับ มีการแชร์เรื่องการเมือง วิจารณ์การเมืองตลอดนะครับ ล่าสุดนะครับ เสียชีวิตใน สปป.ลาว เห็นไหมครับที่ผมโพสต์ลงในช่องยูทูบ แล้วก็หลายเพจพี่น้องลาวในต่างประเทศนี่กดแชร์นะครับ เสียชีวิตโดยที่ไม่ได้สืบหาต้นปลายสาเหตุว่าเสียชีวิตเพราะอะไรนะครับ และเป็นคนที่ชอบวิจารณ์การเมืองในเชิงที่แบบว่าเขียนแชร์อะไรเงี้ยนะครับ ไม่ได้ออกมาเป็นคลิป ก็ยังถูกจำกัดเลยนะครับ ตราบใดที่ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ ผมไม่เคยคิดจะหยุดเลยนะ ผมยิ่งมีกำลังใจที่อยากพูดมากขึ้นมากขึ้นนะครับ มันมีความสุขสำหรับผมอะ คือได้พูดในสิ่งที่เราอยากพูด แล้วก็เวลาที่คนเข้ามาฟัง โดยเฉพาะพี่น้องใน สปป.ลาว ที่ไม่มีสิทธิ์มีเสียงพูด ไม่กล้าพูด ไม่มีพื้นที่พูดนะครับ ผมพูดแทนตลอดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขงครับ พี่น้องอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องวิถีคนสองฝั่งโขงทางยูทูบไว้นะครับ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ สบายดี
สินค้าลาวเฮามีหยังแด่ สาเหตุที่พวกเจ้าแนมบ่เห็นสินค้าลาวนะ ก็ย้อนว่าพวกเจ้าบ่ยอมเปิดหูเปิดตา เปิดใจ เปิดแนวคิดเพื่อเบิ่งโลกในแง่บวก ย้อนพวกเจ้าพากันสรรหาแต่เรื่องสู้รบตบตี สร้างแต่ความเคียดแค้นชิงซังให้ลูกให้หลานรุ่นหลัง เพื่อมุ่งหวังอยากให้เขาเป็นคนทรยศต่อชาติต่อแผ่นดินเกิดของตัวเอง และที่พวกเจ้าเคยเว้าว่าลาวบ่มีการพัฒนาหั้น เข้าใจผิดแล้ว คนที่บ่มีการพัฒนานั่นก็คือพวกเจ้าหั้นแหละ ที่จมปักอยู่กับอดีต แนวคิดล้าหลัง นั่งจมปักอยู่แต่กับอดีตตั้งแต่สมัย 40 กว่าปีคืนหลัง แล้วยังมากล้าเว้าว่าคนลาวบ่พัฒนา ข้อยสิบอกซุมเจ้าเด้อ คนลาวน่ะเขาพัฒนาตั้งแต่มื้อสิ้นศึกสงครามผ่านมาแล้ว อันดับแรกที่เขาพัฒนา คือแนวคิดจิตใจ เพื่อบ่ให้จมปักอยู่กับอดีต ที่บ่มีไผสามารถกลับไปแก้ไขหยังได้อีกแล้ว เพราะมันจะเสียเวลาในการพัฒนาด้านอื่นๆ เดี๋ยวนี้คนลาวเฮาทุกคนกำลังพร้อมใจกันผลิตสินค้าเพื่อส่งออกให้ไปถึงประเทศนอกบ่อนที่พวกเจ้าอยู่ เพื่อให้พวกเจ้านี่ช่วยกันซื้อ ช่วยกันใช้ และมันก็สิเฮ็ดให้ประเทศลาวเฮานี่เจริญรุ่งเรือง แล้วมันก็สิสมกับที่พวกเจ้าอยากเห็นประเทศลาวน่ะพัฒนา และอย่าว่าเด้ บัดเห็นเขาเจริญแล้ว บัดจะมาคิดอิจฉาเขาอีก เฮาคนลาวคือกัน เป็นหยังจั่งบ่ฮักแพงกันไว้ บัดขาดเลือดขาดใจ บ่มีคนประเทศใดๆ ที่จะช่วยเหลือเฮาได้ เผื่อใจไว้แด่ก็ดี ด้วยความห่วงใยจากสมยศอารมณ์ดี